กฎของคิดลิน เมื่อเขียนปัญหาอย่างชัดเจนและละเอียด คุณได้แก้ปัญหาครึ่งหนึ่งแล้ว มันเหมือนกับอะไรครับ มันเหมือนกับเวลาคนเราเกิดปัญหา คนเราไม่เคยตั้งสติ พอเราไม่เคยตั้งสติแล้วเรามองปัญหาด้วยด้วยด้วยความเป็นจริงอะ คือต้องบอกก่อนว่าเวลาทุกครั้งที่เราเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนะ เกิดอุปสรรค เกิดปัญหา เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้เราแบบเป็นทุกข์อย่างมากเนี่ย เราส่วนใหญ่นะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้นเนี่ย เราจะไหลไปอยู่กับอารมณ์นั้นอย่างรวดเร็วเลย เราจะจมไปกับปัญหานั้นอย่างรวดเร็วเลย สังเกตตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้นไหม ถ้าเราเป็นนะ แสดงว่าเรื่องนี้จะช่วยเราได้ ช่วยได้ก็คือว่าทุกๆครั้งที่มันมีปัญหาเนี่ย การที่เราเขียนปัญหาอย่างชัดเจนและละเอียด ในปัญหาที่ฟังดูแล้วเหมือนแก้ได้ยากเนี่ย มันคือการตั้งสติที่ดีครับ ถ้าเราได้ตั้งสติแล้วเราการเขียนเนี่ย เป็นการที่เราเอาปัญหาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาอ่าน ถูกไหม มาอ่าน แล้วค่อยๆวางแผนในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆครั้งที่เราได้เขียนมันออกมา แล้วเราก็พิจารณาปัญหานี้ตามความเป็นจริงอะ เราจะสามารถที่จะพบทางออกเกี่ยวกับปัญหานี้ได้ครับ อืม ตรงเนี้ยคืออยากจะบอกทุกคนนะว่า จากประสบการณ์ของผมเนี่ย เวลาที่ทำงานต่างๆในชีวิตแล้วเจอปัญหาขึ้นมาเนี่ย เวลาที่เราไม่เคยเจอปัญหามาก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่น คือเวลาเราทำธุรกิจอะ หรือทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราคือ คือไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างนะ เขาจ้างเราไปเจอปัญหา ดังนั้นเราต้องมองปัญหาเปรียบเสมือนอะไรครับ เปรียบเสมือนเส้นทางที่จะพาทำให้เราดีขึ้น ถ้าชีวิตเราไม่เจอปัญหาเลยนะ เราไม่มีทางเติบโตได้ เราสังเกตว่าเวลามนุษย์เราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ ตามขั้น ถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กอ่ะ เขาบอกว่าเด็กไม่ให้ยกของหนักใช่ไหม เราจะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรที่มันท้าทายในชีวิต เพราะเขารู้ว่าเรายังเป็นเด็ก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเติบโตขึ้นอ่ะ แสดงว่าเราพร้อมแล้ว ดูอย่างร่างกายของเรา ร่างกายของเราเติบโตขึ้น แข็งแรงขึ้น มีกำลังมากขึ้น กินอาหารมาเยอะขึ้นถูกไหม ส่วนของสภาพจิตใจก็เหมือนกัน ความสามารถในการแก้ปัญหาประสบการณ์ต่างๆที่เราได้พบเจอเนี่ย ก็จะหลอมรวมทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น แต่กลับกันหากเราใช้ชีวิตในช่วงอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราแก้ปัญหาไม่ได้มากขึ้นตามอายุอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประสบการณ์ของเราเนี่ย ในวันที่เราอายุมากขึ้นอ่ะ เราจะแก้ปัญหาในชีวิตของเราได้ไม่เท่าเทียมกับคนอื่นเขา ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาชีวิตไปเจอปัญหานะ แต่ชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่ท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆ การท้าทายนั่นหมายถึงว่าเราต้องไปในจุดที่ยากขึ้น ทีละนิดทีละนิดเสมอ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นเสมอ ถามว่าการพัฒนาตรงเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรที่ที่เหมาะสมกับชีวิต ก็ต้องบอกว่าโดยความรู้สึกแล้วอ่ะ สภาพจิตของเราอะเราเคยสังเกตไหมว่า เราทุกคนนะ ลึกๆแล้วเราต้องการความสำเร็จ เพราะจิตเนี่ยที่เกิดมาเราต้องการประสบการณ์ในภพชาตินี้ในสิ่งนี้หรือในสายจิตวิญญาณที่เขาบอกว่ามาเพื่อหาประสบการณ์อะ เราต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อเติมเต็มและสิ่งนั้นเนี่ยคือความภาคภูมิใจความศรัทธาในตัวเองความเชื่อมั่นในตัวเอง และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่พาตัวเองออกไปเจอประสบการณ์และนำความสำเร็จกลับมาให้ตัวเอง เพราะฉะนั้น ทวนอีกทีว่าชีวิตที่เจอปัญหาเราอย่ามองว่าปัญหาเป็นเรื่องไม่ดี ถ้าเรามองปัญหาเป็นเรื่องไม่ดีเราจะมีนิสัยของการหนีปัญหาตลอด และการหนีปัญหาเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาแล้วสภาพจิตใจของเราก็จะไม่พร้อมต่อการที่รับมือกับปัญหาเวลาที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้น ชีวิตของคนเราเนี่ย เราจะเรามีอยู่สองอย่างนะคือเราจะเก่งกว่าปัญหาหรือเราเจอปัญหาและปัญหาเก่งกว่าเรา เราจะใหญ่กว่าปัญหาไหมหรือปัญหาใหญ่กว่าตัวเรามีแค่นี้ครับ เราสังเกตว่าปัญหาเดียวกันแต่เวลาคนบนโลกเนี่ยเจอปัญหาที่เป็นแบบเดียวกันความรู้สึกของแต่ละคนต่อปัญหาไม่เท่ากันและไม่เท่าเดิมด้วย สังเกตไหมบางคนนะเป็นหนี้ ยกตัวอย่างหนึ่งล้าน เครียด เป็นซึมเศร้าอยู่ไม่ไหวกระวนกระวายแล้วก็รู้สึกเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะชีวิตเขาไม่เคยเจอเรื่องยากขนาดนี้แล้วพอเขาเจอเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวเขากังวลเขาไม่สามารถที่จะ ออกจากวงจรตรงนี้ได้เขาก็เลย รู้สึกทุกข์ใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายๆคนที่อาจจะเป็นหนี้ เป็นหลักล้านอาจจะมากกว่าหนึ่งล้านหรือสองล้านอาจจะเป็นสิบล้านแต่หลายๆคนที่เขาเคยเจอประสบการณ์ในแนวนี้แล้ว เขาเคยเจอปัญหาลักษณะนี้แล้วหรือเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เขากลับไม่ได้รู้สึก เครียดกลัวหรือกังวลเพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำได้และผ่านไปได้นั่นคืออะไรครับนั่นกำลังจะบ่งบอกว่าชีวิต ที่เจอปัญหา มามากจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับชีวิตที่ไปเจอเรื่องยากบ่อยอะ พอเราเจอเรื่องยากเยอะแล้วเรื่องที่เหลือมันจะง่าย อ่าเหมือนคนที่เจอเรื่องหนักๆในชีวิตมาเยอะ จะมีความสุขง่ายเพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยพอเจออะไรก็มีความสุขแล้วเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตฉันน่ะเจอเรื่องทุกข์มากๆมาแล้ว อ่า ดังนั้น เหรียญมันมีสองด้านนะเราอย่ามองด้านว่าเฮ้ยเจออีกแล้วแย่จังไม่ดีเลยแล้วก็ฉันจะเอ่อฉันน่ะ ทำไมเจอแต่ปัญหาไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ผมก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าในตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานยกตัวอย่างผมเรียนจบมาเนอะแล้วก็เป็นแบบ คนที่ไม่เอาไหนเท่าไหร่อ่ะเรียนจบมาแบบเกรดเฉลี่ยก็ต่ำมากนะแล้วก็เกือบไม่จบ เพราะเกเรมากนะไม่ค่อยเข้าเรียนสุดท้ายเนี่ยพอเราออกมาพร้อมกับสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยเราก็ไม่ได้ความรู้อะไรออกมาพอทำก็ ล้มเหลวในชีวิต เพราะว่าไม่สำเร็จ คือทำอะไรก็ไม่ดี เพราะด้วยด้วยความรู้ความเข้าใจของเรายังน้อย แล้วเราก็เลยเริ่มต้นชีวิตนะ ด้วยการมาช่วยงานของที่บ้าน ทำมาประมาณ สิบ ปี เจอปัญหาสารพัด แก้ปัญหาจนแบบ จนเหนื่อยอะ เจอทุกวัน แก้ทุกวัน เจอแล้วก็ทำอีก ทำอีกก็แก้ไปอย่างนั้น แก้ทั้งๆที่รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง ทำผิดพลาดบ้าง ล้มเหลวบ้าง ทำให้มัน เอ่อ เกิดการสูญเสียบ้าง เกิดความแบบต่างๆนานา เต็มไปหมดเลยนะ ตลอดระยะเวลา สิบ ปี แล้วผมก็แบบเซ็งอะ ตอนที่เจอปัญหาคือแบบเซ็งมาก ไม่ชอบ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเหนื่อยล้ามาก แต่เราก็ไม่รู้จะออกจากวงจรตรงนี้ยังไงเนี่ย วันหนึ่งที่เราเติบโตมาถึงจุดหนึ่ง พอผ่านช่วงอายุ สามสิบ มาเนี่ย พอเราอายุ อ่ะ พอเรามาเริ่มทำผ่านอายุ สามสิบ มาถึงจุดหนึ่งอะ เราเริ่มมีสติ พอเราฝึกไหม ไม่ ไม่ได้มีสติเองนะ จากการที่เรามาเริ่มนั่งสมาธิ พอมาฝึก พอถึงจุดหนึ่งเราเริ่มกลับไปมองย้อน แล้วก็เห็นตัวเองอะ ว่าเฮ้ย แปลกมากเลยอะ เรานะ คนที่แต่ก่อนอะ ทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมด ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด ดูเหมือนว่าชีวิตเนี่ย ไม่น่าจะทำอะไรสำเร็จเลยนะ แต่พอเราเริ่มแบบนั่งสมาธิฝึกจิตมีสติแล้วเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้นน่ะ เราเริ่มเห็นว่าในสิ่งต่างๆที่เราทำมาตลอดอะ เรามีความรู้ความเข้าใจถึงตรงนั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ลองสังเกตตัวเองดูนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สติในการมองเห็นปัญหาจริงๆนะ เราจะไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหานั้นเลย มันเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม เปรียบเสมือนเราวิ่งอยู่ในเขาวงกตอะ ปัญหาเปรียบเสมือนเขาวงกตเลยครับ อยู่ที่ว่าเราจะลงไปวิ่งในเขาวงกต หรือเราจะออกมาจากเขาวงกตแล้วเรามองลงไปในเขาวงกตนั้น ถ้าเรามองลงไปในเขาวงกตนั้นน่ะ เราจะเปรียบเสมือนผู้เห็นเกมนั้น แต่หากเราไม่เราเป็นผู้ลงในไปในปัญหา เราจะเป็นผู้เล่นในเกมนั้น เมื่อเราเล่นอยู่ในเกมนั้นน่ะ เราไม่มีทางที่จะออกจากปัญหานั้นได้เลย แต่สติเท่านั้น สติเนี่ย พอเราออกมาเป็นผู้รู้เนี่ย ออกมาเป็นผู้รู้จากเหตุการณ์นั้น คือวิธีการเนี่ย ฟังดูเหมือน เฮ้ย สติคืออะไร ทำได้หรือเปล่า ทำไมมันฟังดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ มันยากจัง อะไรเงี้ย ผมจะบอกให้ สติเหมือนอะไรครับ เหมือนกับวันเนี้ย ปัญหาของเราอ่ะ เป็นปัญหาของเพื่อนเราอ่ะ พอเราแก้ปัญหาของเพื่อนเราอ่ะ เราแก้ปัญหาได้เก่งถูกไหม ที่เขาบอก โอ้โห เป็นศิลนี เป็นที่ปรึกษาที่ดี พอเป็นปัญหาของคนอื่นเนี่ยเก่งมากเลย แต่พอเป็นปัญหาของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นครับ เราไม่เก่งเหมือนที่แก้ให้เพื่อน เพราะอะไรครับ ฟังให้ดีนะ เพราะมันคือปัญหาของเรา อ่า แต่ในขณะที่เราแก้ให้เพื่อน นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา วิธีการเนี่ยในการทำในในเชิงของการมีสติรู้ตัวคือ เราทำยังไงก็ได้ ให้เรามองปัญหาเนี่ยว่าไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเป็นปัญหาของเรา เราจะยึดติด เราจะมีความกลัว เราจะมีความกังวล เราจะมีความทุกข์ใจ เราจะมีความแบบฝังรากลึกอยู่ในปัญหานั้น และเราจะมองไม่เห็นปัญหาแบบองค์รวม อืม คิดง่ายๆหลักการเดียวกัน ให้เรา ถ้าเรามองว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่เก่งเลย ทำไมเรามันไม่ได้เรื่องเลย ทำไมเรามันแก้ปัญหาไม่ได้เลย เราลองนึกดูซิว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนที่เพื่อนมาขอคำปรึกษาเราอะ เรายังมีแนวคิดของเราเลยว่า เอ้ย ทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ อ่า แต่ทำไมพอเป็นปัญหาของเรา เราถึงทำไม่ได้ เพราะเรายึดติดอยู่ในปัญหานั้น เราหลงอยู่ในปัญหานั้น เรามีอารมณ์ร่วมกับปัญหานั้น ทำให้ความสามารถในการแก้ไขปัญหามันลดลง ความมีสติมันน้อยลง เราเปลี่ยนแค่เปลี่ยนตัวเองจากผู้รับปัญหามาเป็นผู้รู้ปัญหา จากเดิมรับปัญหา รับมันก็หนักถูกไหม แบกปัญหา รับปัญหา แล้วก็เหนื่อยอะ ล้าแล้วก็ไม่เข้าใจถูกไหม จะออกมายังไง แค่ดึงตัวเองออกมา ซึ่งวิธีการดึงตัวเองออกมาเนี่ยมีหลายวิธี ถ้าฝึกอย่างเชี่ยวชาญหน่อยนะ เราก็จะสามารถแยกได้ว่า อ๋อ นี่ปัญหา วางปัญหาไว้ แล้วเราก็ดึงตัวเองออกมา แล้วก็มองเข้าไปในปัญหานั้น หรือเราจะบอกว่า เอ้ย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตั้งสติก่อนนะ อ่า แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ย ปัญหาที่หนักหนาสาหัสนะ จะถูกแก้ไขเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว อันนี้เรื่องจริง ถ้าใครไม่รู้อะไรวันนี้นะ ปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้นะ ใช้คำนี้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันใหม่ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวมาดูใหม่ ปัญหาเนี่ยไม่มีใครบอกนะว่าปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้ คุณต้องตะบี้ตะบันแก้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตะบี้ตะบันแก้ คุณกำลังใช้ความอยากในการอยากจะให้ปัญหาออกไป คุ้นๆไหม ความอยากไม่เคยทำให้ปัญหาหมดไป แต่ความรู้ความเข้าใจต่างหากที่ทำให้ปัญหาหมดไป ดังนั้นต้องเริ่มจากอะไร อ่ะ กฎของคิดลินเมื่อกี้ที่บอกว่า เมื่อเขียนปัญหาอย่างชัดเจนและละเอียด คุณได้แก้ปัญหาครึ่งหนึ่งแล้ว การเขียนปัญหาลงมาอย่างชัดเจนและละเอียด คุณกำลังเอาตัวเองออกมาจากผู้รับปัญหามาเป็นผู้รู้ปัญหา คุณกำลังเอาตัวเองออกมาจากการยึดติดอยู่ในปัญหานั้น คุณกำลังทำเสมือนว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของเรา นะครับ วิธีการที่ผมบอกคืออีกวิธีการหนึ่งนะที่คุณเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นก่อน คือเรียกว่าเรียกว่าอะไร เวลาคุณเกิดปัญหาใหม่ๆ คุณจะรู้สึกแบบ จมอะ จมอยู่ในมัน ถูกไหม แต่พอระยะเวลาผ่านไป อาจจะ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง พอเวลาผ่านไปอะ คุณจะเริ่มผ่อนคลายขึ้น เพราะโดยธรรมชาติอารมณ์ที่มันยึดติดอยู่กับปัญหาและเป็นทุกข์อะ มันจะไม่ได้อยู่ตลอด มันจะมาๆหายๆ แล้วก็มันจะแบบค่อยๆดีขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไป เมื่อ เมื่อคุณเข้าใจกลไกตรงเนี้ย คุณไม่ได้ทุกข์กับปัญหาตลอดเวลา คุณแค่ปล่อยให้เวลาผ่านไป เขาเรียกว่าวางปัญหาลงก่อน คิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิด เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเดินเล่น ไปกินไอติม ไปช้อปปิ้ง ไปทำอะไรให้พลังงานของเราเนี่ยมันเกิดความสบายใจ เกิดความรู้สึกดี เกิดการมีความสุข แล้วเดี๋ยวพอเรากลับมาดูนะ มันจะเหมือนกับเกาเราแก้ปัญหาให้เพื่อนเราอะ เพราะเรากลับมาพร้อมกับความ เฟรช ความสดชื่น ความไม่ได้รู้สึกจมอยู่ในปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมสามารถที่จะบอกได้ก็คือว่าเวลามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องแบบทำเป็นพระเอกนึกออกไหม เป็นพระเอก เป็นซูเปอร์แมน เป็นแบบพระเอก เอ็ม วี อ่ะ ต้องทำเศร้าๆ ต้องอมทุกข์หน่อย แล้วก็นั่งอยู่ในห้องมืดๆ เงียบๆ คนเดียว อันตรายครับ แล้วก็ไม่ช่วยอะไรด้วย ผมเคยทดลองทำกับตัวเองมา ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ นั่งขยุมหัวตัวเองอย่างเงี้ย นั่งมืดๆ นั่งเงียบๆ แล้วก็หลีกหนีจากผู้คนอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่เราทุกข์แล้วเราเจอปัญหาหนักๆ แล้วเราอยากจะหนีออกจากผู้คนน่ะ ให้รู้ไว้เลยว่า เอ่อ ร่างกายของเราและความรู้สึกของเราเนี่ย ไม่เคยโกหกเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกข์เราจะอยากเก็บตัว โดยธรรมชาติครับ ฝืนตัวเอง ในวันที่เรารู้สึกแบบนั้น ฝืนตัวเองครับ ออกมา ออกไปเดินตากแดด นะ ออกไปคุยคนนั้นคนนี้ ออกไปเดินห้าง พูดคุยกับใครก็ได้ ให้ระยะเวลาผ่านไป ให้อารมณ์ที่มันจมอยู่ในปัญหานี้มันหายไป แล้วกลับมาคุณจะรู้เลยว่า อ้าว ความสามารถในการแก้ปัญหาเราเพิ่มขึ้น เพราะเราไม่ได้อยู่ในเขาวงกตนั้นอีกแล้ว โอเคไหมครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะครับ อันนี้ข้อสองเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหา และอย่างที่บอกก็คือว่าอย่าไปมี mindset ที่ไม่ดีเกี่ยวกับปัญหา อย่างที่ผมบอกคือพอผมเริ่มนั่งสมาธิแล้วพอมีสติเรากลับไปเห็นตัวเองนะ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ย เราเนี่ยสั่งสมอะไรมามากเลยนะ คือวิธีการที่เราจะดึงประสบการณ์ของเรามาใช้อ่ะ ดึงความสามารถที่เราเคยผ่านมาใช้เนี่ย เราต้องกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันก่อน มีสติก่อน พอมีสตินะ เราจะเห็นเลยว่า เราจะเห็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นน่ะ เพราะจริงๆสิ่งนี้มีอยู่ แต่สิ่งที่มีอยู่ไม่สามารถแสดงให้เห็นขึ้นมาได้ เพราะเราจมอยู่ในบางสิ่งบางอย่างอยู่ เวลาเราจมอยู่ในอารมณ์อะไรบางอย่างมันไม่เห็นอะไรหรอกครับมันมืดเพราะเรากำลังแบบโฟกัสอยู่กับบางสิ่งแต่หากเราปลดปล่อยตัวเองออกมาให้อยู่ในความว่างความสงบความเบาสบาย จิตอะที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นตรงนี้มาเคยผ่านการแก้ปัญหามาเคยผ่านนู่นผ่านนี่มาเราจะเห็น แล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้เราไม่ธรรมดานะและทุกคนมี ทุกคนมีนะ เราอย่าบอกว่าเราเกิดมาแล้วเราไม่รู้อะไรเลยเป็นไปไม่ได้เราทุกคนย่อมมีประสบการณ์ของตัวเอง เราคงไม่ได้เกิดมาแล้วอยู่ในห้องอยู่ห้องเดียวทั้งปีทั้งชาติถูกไหมเราก็ต้องไปเจอนั้นอันนี้เราต้องรู้เราต้องไปรู้สึกต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เราต้องไปมีมีประสบการณ์ต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ถูกไหมและสิ่งนั้นน่ะเราสามารถดึงออกมาใช้ได้ในวันที่เรามีสติเราจะสามารถดึงข้อมูลตรงนี้มาได้และนำมาใช้แก้ปัญหาและเมื่อเราใช้ไปใช้มาเราจะรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมีความหมาย อ่าแต่ก็ต้อง มีสติด้วยและเห็นและการแก้ปัญหาที่มากพอเนี่ยจะทำให้เราเป็นคนที่เข้าใจ ปัญหามากขึ้นและที่สำคัญคือเราจะแก้ปัญหาได้เก่งขึ้นแล้วเราจะกลัวปัญหาน้อยลง และอีกเรื่องนึงคือเวลาเราแก้ปัญหามามากขึ้นเนี่ย เราเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย เราจะไม่มีความกังวลอ่าพอเหมือนกับคนเจอมาเยอะ พอเจอปัญหาอีกเรารู้สึกว่าเออมาเหอะสบายๆ แต่หากชีวิตของเราเนี่ยเราหลบเราวิ่งเราหนีเราหนีปัญหาตลอดเลยอะเราไม่เคย เผชิญกับมันเลยอะหรือที่เขาเรียกว่าเผชิญกับความทุกข์อะเราก็จะไม่เติบโต เราก็จะไม่เข้าใจแล้วเราก็จะไม่สามารถผ่านด่านได้แม้ อริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรานะ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือทุกข์ ทุกข์มีไว้ ให้รู้ถูกไหม มีข้อไหนไหมที่บอกว่าทุกข์หรือปัญหาที่เข้ามาแล้วเป็นทุกข์ให้วิ่งหนี ไม่มีสัจธรรมความจริงปัญหามีต้องเจอครับ เจอจะได้รู้ว่าปัญหาที่ทำให้เราทุกข์นี้คืออะไร ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราวิ่งหนีเราจะไม่มีทางเรียนรู้ ทั้งปัญหาแล้วก็ทุกข์ที่เกิดจากปัญหานี้ ได้เลยครับอยากเติบโตต้องชนปัญหา นะครับแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วตัวปัญหามันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ความยึดต่อปัญหานั่นแหละความคาดหวังนั่นแหละความไม่อยากให้ปัญหาเกิดความคาดหวังว่า ทำไมมันต้องเกิดเราไม่อยากให้มันเกิด ความคาดหวังความอยากตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาที่ทำให้เราทุกข์ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะสามารถออกจากวงจรตรงนี้ได้ นะครับ อ่าพี่ท่านนี้แชร์นะครับการไม่ยอมรับสัจจะปัญหาไม่เคยมีอยู่จริงเราไปแปลไปตีความหมายมันเองใช่ครับคือความหมายคือปัญหาเนี่ยมันคือการตีความของเรา อืมพอไม่ถูกใจของเราเราก็มองว่าเป็นปัญหาถูกไหมแต่โดยความเป็นธรรมดาของโลกนี้หรือความเป็นธรรมชาติเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เกิดตามเหตุและปัจจัยตามกลไกของเขาอยู่แล้วแต่เราต่างหาก ที่ เรียกว่าไงอ่ะ เอาแต่ได้ถูกไหม อยากจะให้ตรงใจซะทุกอย่าง พอไม่ตรงใจสักอย่างหนึ่งก็โทษนั่นโทษนี่ ทำไมต้องเป็นฉัน ถูกไหม ทั้งที่เราไม่ได้รู้ความจริง เราก็รู้ความจริงอยู่แก่ใจว่า โลกนี้คนไม่สมหวัง ก็คนเราไม่ได้สมหวังกันทุกคน เอ้ย ไม่ ไม่ได้สมหวังกันทุกเรื่อง มีทั้งเรื่องที่สมหวังและไม่สมหวัง ถูกไหม แต่